ครั้งนี้ได้มีโอกาสเช็ค feedback ไปของจากแฟนๆจาก
อ
ทีมงานือะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ก็จริง ๆ ก็ชมว่าทีมงานอะเช็ค
อืม
ค่ะส่วนชมก็เช็คบ้างไม่เช็คบ้างอะไรเงี้ยแล้วแต่เนี้ยส่วนมากก็ดูในแค่ในแพลตฟอร์มของตัวเอง
อืม
ค่ะ ไม่ได้ไปไม่ได้ออกไปไล่ดูตามเพจอื่นๆอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่มีเวลา
อืมกระแสที่ว่าถ้าไม่ใช่แม่ชมก็คิดไม่ออกแล้วใครจะแต่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ยินแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ไม่รู้จะเป็นใครแล้ว
เออจริงๆชมก็ไม่ได้รอดทุกอย่างนะคะเออก็ไม่ได้ก็ก็ไม่ได้ก็ก็รู้ตัวว่าเออบางทีมันก็มีบางอย่างที่เราเอาไม่อยู่หรือว่าบางทีมันก็มีบริบทบางอย่างอะไรที่ เอออันเนี้ยมันมันเอ้ยตรงนี้มันอีกนิดนึงว่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ ก็ไม่ได้แบบว่าคิดว่าเราแบบสมบูรณ์แบบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมันเป็นสิ่งที่เราทำทุกวันอะมันไม่มีทางที่จะแบบ
ไปเพลินๆเลย
ใช่มันต้องมีวันที่ดีแล้วก็วันในแต่ถูกไหมเราบางวันเราตื่นมาหัวฟูบางวันตื่นมาหัวอะไรอย่างเงี้ยมันชมว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องปกติ
อืม
แล้วอย่าง อย่างน้องเองเริ่ม เริ่มจะชอบการแต่งตัวเหมือนคุณแม่ไหมคะ แบบวันนี้หม่าม้าใส่ชุดนี้อยากจะใส่แบบนี้บ้าง
ก็ก็มีนิดนึงอย่างวันเนี้ยเขาก็แบบเมื่อวานไป fitting ที่บ้านใช่ไหมคะเขาเห็นชุดเขาก็จะแบบเขาก็เดินตรงๆไม่ได้เขาต้องหมุนตลอดเวลา
อาสะบัดสะบัด
อะไรอย่างเงี้ยอ่าเขาต้องแล้วก็ต้องเดินหมุนตลอดเวลาเขาก็จะรู้แหละว่าเวลาเขาแบบแต่งตัวสวย
เริ่มแล้ว อ
เออ
อ่าเขาก็จะรู้ว่า
า
อันนี้คือเป็นชุดกระโปรงชุดหวานๆนะเขาก็จะเหมือนจริตเขาก็จะมาอีกอย่างอะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าวันไหนที่เขาแบบแต่งแต่งเป็น street เป็นเท่ๆเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขา inner เขาก็จะเป็นอีกอย่างมาเหมือนกันมามา
หรือว่าเขารู้แล้วว่า
ได้แม่
เห็นแม่ทุกวันอะไรอย่างงี้ไหมคะไปกับแม่บ่อยแม่แต่งตัวด้วย
ชมว่าเขาก็รู้แหละแบบแต่งหน้าทำผมอะไรเงี้ยเขาเขาเขาก็รู้อะ
มี request ไหมคะแบบยังไงแต่ละวัน
เอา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 
ไม่ได้ถึงกับ request นะคะ ตอนนี้ยังถือว่าให้ใส่อะไรก็ก็ยังใส่อยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งอะสักหกเจ็ดขวบอะอาจจะเริ่มมีว่าชอบแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างพี่ๆเขาก็เนี่ยพอสักวัยประมาณเนี้ยก็จะเริ่มเริ่มมีความชอบแล้วก็เริ่มมีอะไรที่แบบเป็นของตัวเองอะไรเงี้ย
ใส่ หรือ หรือว่าจะรู้ไหมคะว่าแบบสมมุติวันนี้จะต้องมาทำงานแล้ว ต้องแต่งตัวสวย ๆ ต้องออกมาทำงานกับคุณแม่แน่เลย
อันเนี้ยเขาก็รู้เขาก็จะรู้แหละว่าเราเขาแต่งอะเขาแต่งว่าถ้าเขามาทำงาน
เออ
โอเค
มาดามฟิน
<laughs> เขาก็จะรู้ว่าเนี่ยมาทำงานนะต้องให้ป้าเอกทำผม
อ
อ
ต้องให้ป้าเอก
า
า
เกาผมให้ต้องให้ลุงป้อมอ่ะปัดแก้มให้
อา
ใส่ชุดสวยๆอะไรเงี้ยใส่รองเท้าบัลเล่อะไรเงี้ยเขาก็จะรู้
เริ่มกังวลไหมคะว่า ตอนนี้ก็คือขายเก่งกว่าคุณแม่แล้ว
<laughs>
มนต์ดำ
ไม่เป็นไรค่ะเต็มที่เลยค่ะเต็มที่เลย
พี่สายต้องได้ยินมาดามฟินหอมมากพี่สายต้องตบรางวัลแล้วล่ะ
เออ เออ อา ลองอีกรอบสิ
พี่สายได้ยินไหมคะอ่างเปาต้องมาแล้วค่ะ
อะไรนะคะ
ตอนนี้ต้องมีบรีฟมาไหมคะ
บีฟมาเหมือนเดิมไหมคะ
อะไร
บรีฟบรีฟบรีฟ
ก็นิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่าจริงๆพยายามไม่อะไรมากเพราะว่า อย่างที่บอกว่าเด็กมันเยอะก็คือแค่ว่าให้รู้ว่าวันนี้มางานอะไรไม่ไม่พูดผิด
อา
product อะไรเงี้ยเออแค่แค่นั้น
มีเสียวไหมคุณแม่
ใช่
มีเสียว
อย่าคิดว่าคิดว่าเขารู้แหละเขาว่าเหมือนเขาเห็น
อา
product เห็นขวดน้ำหอมเห็นอะไรเงี้ยเขาเขาก็รู้
ค่ะ
อ่ะพี่ชมขอถามเรื่องแอปที่ไปออกรายการเป็นเออวันนั้นเป็นไงมวลตรงนั้นเป็นยังไงบ้างที่
แม่แอฟเหรอ อ๋ออุ้ยลืมแล้วนะเนี่ยมันสต็อกแบบสักพักหนึ่งละ
ใช่แต่ว่าออกมาแล้ว feedback ดีมากคือแบบว่าเออ
หวานไปหมด
หวานไปหมดทั้งรายการ
on air แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ออนเมื่อวันอาทิตย์
เออค่ะ
บรรยากาศตอนนั้นเป็นไงตอนถ่ายทำ
ปกติก็ปกติตามภาษาคนเป็นแฟนกันก็อย่างนั้นน่ะ
เฮ้ย
เขาหวานกว่าตอนที่แบบออกรายการ
ไม่หรอกเราว่าเขาเป็นธรรมชาติเขาเป็นธรรมชาติของเขาอุ้ยฉันพูดได้ไหมว่าเขาเป็นแฟนกัน
เออ พูดไปแล้วค่ะแม่
อ๋อพูดได้ไหม
แม่พูดไปแล้ว
จริงๆแม่แอฟเขามีเก่งๆมาจากพิธีกรต้องไปเป็นแขกรับเชิญร่วม
เราว่าเขาสบายใจนะเออสบายใจปะวะแม่แม่เข้าใจ <laughs> ก็สบายใจก็อย่างน้อยก็ยังเป็นแบบมันก็ยังเป็นพวกเราอ่ะเออ
เออแต่ละคำถามนี่คือตามสคริปต์หรือว่าคำถามที่เราอยากเราสงสัยเอง
เอาจริงๆว่าชมมาจำไม่ได้แล้วอะว่าชมถามอะไรแกไปบ้าง
แม่ยกเก้าอี้ออกยังไงให้เขานั่งด้วยกันอ่ะ
เออ
อ๋อแม่ยกเก้าอี้ออกให้เขานั่งด้วยกันเหรออ๋อเออก็จะนั่งคนละตัวทำไมอะ
เออ
แม่เป็นมือชงเหรอคะ
เออ ไม่ได้ชงแต่แบบตลกป่ะเออตลกป่ะก็แบบเออก็มาสัมภาษณ์คู่กันจะแบบแยกทำไม
อื
ไม่ได้คิดก็ไม่ได้คิดอะไรป่ะแบบปกติคนเข้ามาโปรโมทละครเขาก็นั่งด้วยกัน
ม อ่าอืม
ใช่ป่ะ
อย่างมุมนี้พี่ชมเคยเห็นพี่แอฟเป็นแบบนี้มาก่อนคะแบบว่าหวานมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริงๆว่าชมก็ไม่ได้เห็นช็อตแบบอะไรขนาดนั้นน่ะชมว่ามันปกติมากๆอ่ะชมว่าเขาคือชมว่าถ้าเห็นว่ามุ้งมิ้งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมากๆอันเนี้ยชมว่าน่าเป็นห่วงแต่ชมว่าเขาดูเป็นเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูดูเป็นตัวของตัวเองอะนึกออกป่ะเวลาบางทีเราเห็นแบบอุ้ยแบบหวานมากๆอะไรเงี้ยเราจะแบบ
สงสัยมีความแบบเอ๊ะ
เออมันมันจะแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนิดนึงอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเขาก็ดูเป็นเป็นธรรมชาติของเขาอะ
ด้วยความที่เราเหมือนต้องแต่งหน้าพร้อมกันเห็นความสม่ำเสมอของนนกุลยังไงบ้างกับการที่มาทุกครั้ง
อ๋อเอาจริงๆนะไม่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 ค่อยได้มานะไม่ได้มาบ่อยขนาดนั้น
อืมพี่หนุ่มบอกว่าแม่แอปเปลี่ยนไปต่อปากต่อคำมากขึ้นพูดพูดเร็วขึ้นสาม step
อ๋อก็ทำงานกับพ่ออะ
เอาเหรอไม่ใช่เพราะมีแฟนมีนนกุลเหรอทำไมอ่ะ
อ๋อเขาคิดว่าแบบว่าอ๋ออยู่กับเราคนละเกียรติไม่หรอกมั้งชมว่าไม่ใช่อ่ะเพราะว่า ไม่นะไม่ไม่
เออ
แต่ชมว่าก็อาจจะด้วยแต่ว่าชมว่าด้วยการที่มาทำสามแซ่บเนี่ยแหละที่แบบว่าเหมือนทำให้แม่ต้องแบบว่า เหมือนแบบต้องเร็วขึ้นต้องอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเออเพราะว่าทั้งเจอพ่อแล้วก็เราด้วยอะไรเงี้ยเออค่ะ
พี่หนุ่มก็มองไปไกลแล้วค่ะว่าถ้าพี่แอฟแต่ง ก็จะใส่ซองสักหนึ่งล้าน
ค่ะ
สู้ไหมคะแม่ชม
digital footprint นะ แม่ digital footprint นะถ้าแม่พูดปุ๊บ
digital footprint ใช่ไหมดิจิ
เออ
เอาเป็นว่า support ไปแน่ซองอะใส่แน่
เออเจ็ดหลักแน่
แต่เท่าไหร่เดี๋ยวว่ากัน
เออเท่าไหร่เดี๋ยวว่ากันอะซองอะใส่อยู่แล้ว
เออ ในเรื่องนึงที่เป็นไวรัลที่พี่ยุหรือพี่สายนะจะยกล้อให้เพราะแลกกับ
อ๋อโปเกมอนการ์ดหนึ่งห่อ
เออเป็นไงบ้างนะตอนนั้นเราเห็นคลิปเราตกใจไหมแบบ
ไม่ได้ตกใจหรอกเราก็อยู่ในเหตุการณ์แล้วนะแต่ว่าพี่สายเขา คือถ้าเทียบกับพี่ยุอะนะเขาจะ
เออ
เรื่องแบบนี้เขาจะช้ากว่า
อ่าอ่า
อ่าเขาจะเขาจะมีความแบบเขาก็จะอยู่ใน ในโลกของเขาอะไรเงี้ยเออก็ก็จะค่อนข้างเขินๆเรื่องแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยอืม
ตอนนั้นตอนนั้นเขาก็ไม่ได้เข้าใจคำว่าขอซอง ถึงแม่อธิบายแล้ว
อธิบายแล้วแต่ก็แบบจะเข้าใจดีไหมอะไรเงี้ยเออ
อ่ะแม่ขออีกเรื่องหนึ่งเรื่องพ่อน็อต
ค่ะ
ที่เป็นไวรัลล่าสุดกับชุดนักบอล
อ๋อค่ะ
มันกร้าวใจแค่ไหนแม่
ปกติเห็นตลอด
เออ
เห็นได้ไงแม่อธิบายหน่อยเพราะว่ามันมัน
แม่ขิงปะคะ
อ้าวผู้ชายก็ใส่ชุดบอลอยู่บ้านป้า
เออเป็นไงแม่พอพอพอน็อตลงทีไรแล้วมันดูหลายคนก็มาวีดมาก้าวใจแล้วเป็นคงเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เรามีชมไหม
<laughs> ชมไหมก็ ไม่จริงๆก็ปกติก็ ชมกันไหมเหรอก็อาจจะมีว่าเออดูแลตัวเองดีเนาะอะไรอย่างเงี้
เอ ออันนี้ชมใช่ไหมคะ
ย ชมไม่เพราะว่าก็บ้าตัวเองดูบ้าการดูแลตัวเองกันทั้งคู่บ้าเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรเงี้ยกันทั้งคู่อะไรเงี้ยก็ แบบเออถ้าผอมลงแบบ พุงยุบจ๋าลูกว่าไงคะ ขอโทษค่ะเอากระโปรงแม่ออก
เอานอนแล้ว
คือถ้าแบบว่าถ้าผอมลงหน้าใสขึ้นอะไรเงี้ยก็ก็จะชมกันอืมอยู่แล้ว
มีมาเล่าให้ฟังไหมคะว่าแบบว่าในโซเชียลเขาฮือฮากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ไม่ทราบอันนี้เราไม่ทราบจริงคือเห็นเห็นที่นางลงของตัวเองแค่นั้น
อืมแต่ว่าก็ดีใจนะคะที่มีคนรักคุณสามีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ยืนตามส่อง
ค่ะ รักทั้งครอบครัวนะ
เอออย่ารักคนเดียวใช่ไหมคะ
อันนี้ประกาศไว้เลย
ให้รักทั้งครอบครัว
เออ
เป็นการเตือน
ปักเตือนครั้งที่หนึ่ง
ในครั้งที่หนึ่ง
เม้นได้
รักได้แต่ต้องรักแต่ครอบครัว
แต่อย่าอิน เม้นได้แต่อย่า inbox
พ่อดูแลตัวเองมากขึ้นไหมคะแบบคนก็จะว่าแบบพ่อหล่อขึ้นทุกปีดูดี
ก็ดูแลตัวเองก็ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าก็พอกันทั้งคู่อะไรเงี้ยก็ ทั้งออกกำลังกายเรื่องอาหารการกินอะไรเงี้ยก็ค่อยๆปรับไปจากที่ อย่างคุณน็อตเนี่ยก็จากที่แบบ เหมือนไม่ซีเรียสอะแล้วก็เหมือนเลิกงานกลับจากโรงงานกินอะไรก็ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็คือว่าเข้มงวดเรื่องอาหารมากขึ้นมากๆอะไรเงี้ยเรื่องอาหารการกินน้ำมงน้ำมันที่ใช้ที่บ้านอะไรเงี้ยก็ มันก็มันก็โชว์พอมันผ่านไปหลายๆปีมันพอคุมอาหารอะไรเงี้ยมันก็ออกมากับผิวพรรณกับ
โอเค
ไหนไหนเห็นคนสวยหน่อยคนสวยร้องเพลงให้ฟังอีกสักรอบได้ไหม
มามามา
คนสวย
เกลเกลพี่ถามหน่อยเมื่อกี้เลขวันนี้ออกงวดไหน
ถึงเวลาโชว์
พี่จะได้ซื้อถูก
คนสวยมาร้องเพลงให้ฟังหน่อยเร็ว
ปีสองพศสองพันหกร้อย
คนสวยร้องเพลงให้ฟังก่อนเร็ว
ที่มาของเลขเหรอ
เอาใหม่นะคะ
เกลเกลขอขอเลขหน่อยค่ะเลขสามตัว
เมื่อกี้น้องจะร้องเพลงอะไรนะคะ
ไหนร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อะไรเกลเมื่อกี้พูดอะไร
อ่ะขอเพลงหน่อยค่ะ อ่ะน้องเกลร้องเพลงหน่อยค่ะร้องเพลงตรงนู้น
น้องเกลพี่พี่
ได้เลยอ่ะอยู่ตรงนู้นตรงนู้นหันหน้าไปทางนู้น อ่ะ
สองสาม
ทำท่ายังไงคะ พี่ไอสอนแน่
อันนี้คือ อันนี้เขาดูมาจากที่เราเต้นหรือว่า
ดูคลิปที่ยุเต้น
อ่า
ดูคลิปที่ยุเต้นอีกที
แล้วพี่ชมจะเอาคลิปที่เราเต้นให้เขาดูไหม เราก็มีตำนานอยู่ไง
แม่ก็เต้นเพลงเกล
เออ
แม่เต้น
โอ้ยตายแล้วทานหมดพี่พี่ทานหมด
แม่ก็เต้น
เออ
อะไรนะ
ค่ะ
เอาเบบีให้คุณแม่อุ้มหน่อย
มาเร็วมาเร็ว
มีบางกล้องไม่เห็น
พี่ไอขอเลขหน่อย
อ่ะเดี๋ยวดิวกับไมค์ก่อนดิวกับไมค์ก่อน
มันต้องหนีบอ่ะเดี๋ยวหนีบมือเอาหนีบนิ้วแล้วเอา
ได้แล้วได้แล้ว
อ่ะน้องเกลชอบเลขอะไรคะ
ได้แล้วโอเคเรียบร้อยเก่งมาก
โอเค
ตกอ่ะเดี๋ยวตกอ่ะ
มาตาคุณแม่อุ้มแล้ว
ส่งอารมณ์แล้วเร็วส่งอารมณ์แล้ว
ตามแม่เหรอ
แม่
อะไรตาแก้ว
เกลมา bye bye พี่เขาก่อนเร็ว
ตามแม่อีกแล้วเหรอ
อ่ะแม่เต้นบ้าง
ตาแม่ เออนี่
เออเออเออ เอา
โอ้นี่พี่พี่อาตาเกล
ตาเกล
มาให้คุณแม่อุ้มใส่กล้องนี้
มาเร็ว bye bye กล้องก่อนเร็วมา
เต้นใส่
bye bye กล้องฝั่งนี้กล้องฝั่งนี้มองไม่เห็นน้องเกล
bye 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 bye
bye bye กล้องนี้ก่อน
bye กล้องก่อน bye bye
เกลเกลกล้องนี้หน่อยค่ะเกล กล้องนี้หน่อยค่ะยิ้มหน่อยมีความสุขจุ๊บจุ๊บหน่อยอ่า
เดี๋ยวแม่แพน
อ่า
ฝั่งนี้หน่อยลูกฝั่งนี้หน่อยโอ้ฝั่งนี้ได้ไหม